เรื่องเล่านิทานธรรมะ ตอนที่ 56 ถึง 64 ตอน พระกุมารกัสสปะ พระกุมารกัสสปะ เป็นบุตรของนางกุลธิดาผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถี กุลธิดาผู้เป็นมารดาของท่านนี้เป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมะมาก เมื่อแต่งงานไปแล้ว ก็ได้ขออนุญาตสามีออกบวชในสำนักของพระเทวทัต แต่นางตั้งครรภ์ไปก่อนที่บวช เมื่อครรภ์เจริญขึ้น พระเทวทัตขับไล่นางออก นางได้ไปขอที่พึ่งในสำนักของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ให้พระอุบาลีเป็นประธานสอบสวนพร้อมด้วยนางวิสาขามหาอุบาสิกา และอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีอุบาสก นางวิสาขาได้ตรวจวันเดือนปีที่นางบวชและระยะที่ตั้งครรภ์ก็วินิจฉัยได้ว่า นางตั้งครรภ์ก่อนบวช พระพุทธองค์จึงประทานอนุญาตให้นางบวชต่อ ต่อมานางคลอดบุตรชาย พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทรงขอเด็กไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม มีชื่อว่ากุมารกัสสปะ ต่อมากุมารกัสสปะบวชในพระพุทธศาสนา และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นยอดของภิกษุที่แสดงธรรมได้วิจิตรพิสดาร กุมารกัสสปะมักจะใช้อุปมาเทียบเคียงเพื่อให้เกิดความเข้าใจ กุมารกัสสปะได้ช่วยให้มารดาของท่านตัดใจในความผูกพันและมุ่งศึกษาธรรมะจนสำเร็จอรหัตผล เนื่องจากมารดาของท่านเมื่อคลอดท่านแล้วก็มีจิตใจอาวรณ์ผูกพันในบุตรชายตลอดเวลา ถึงแม้บุตรชายบวชเป็นพระภิกษุ เมื่อนางพบภิกษุบุตรชายก็จะตรงเข้าไปยึดถือแขนขาแล้วร้องไห้ พระกุมารกัสสปะจึงตัดสินใจกล่าวตัดรอนว่า ท่านบวชเรียนแล้ว ท่านเที่ยวทำอะไรอยู่ จึงไม่สามารถตัดความอาลัยรักได้ มารดาได้ฟังมีความเสียใจและโกรธ และในที่สุดก็ตัดความอาวรณ์ได้ และมุ่งหน้าตั้งใจศึกษาธรรมะจนสำเร็จอรหัตผล ตอน พระเจ้าชมพูบดี พระเจ้าชมพูบดี เป็นกษัตริย์ครองเมืองปัญจาลราช เป็นผู้มีจิตใจแข็งกระด้าง พระพุทธองค์จึงแปลงองค์เป็นบรมกษัตริย์บรรพบุรุษของพระเจ้าชัมพูบดีปรากฏให้พระเจ้าชัมพูบดีเห็น พระเจ้าชัมพูบดี จึงทูลถามถึงสาเหตุที่คนเกิดมาแตกต่างกัน บางคนเข็ญใจไร้ทรัพย์ บางคนบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า บุคคลที่ต่างกันนั้นอาศัยมูลเหตุ คือ กุศลและอกุศลทำให้แตกต่างกัน และพระญาติพระวงศ์ที่สิ้นชีวิตไป ผู้ที่ประพฤติดีตั้งอยู่ในสัตย์ในธรรม ก็ไปเกิดในสุคติภูมิ ในสวรรค์ ผู้ที่ปฏิบัติชั่วทุจริตมิได้ ตั้งอยู่ในสัตย์ในธรรม ก็ไปบังเกิดในนรกทนทุกขเวทนาแสนสาหัส พระเจ้าชัมพูบดียังไม่เชื่อขอให้พระพุทธองค์แสดงให้เห็นประจักษ์ พระพุทธองค์จึงแสดงแดนนรกให้พระเจ้าชัมพูบดีได้เห็น ก็ทรงเห็นพระญาติวงศ์ที่ประพฤติมิชอบเสวยทุกขเวทนาอย่างยิ่งในนรก แล้วพระพุทธองค์ก็แสดงแดนสวรรค์ให้พระเจ้าชัมพูบดีได้เห็น ก็ทรงเห็นพระญาติวงศ์ที่ประพฤติดีมีศีลสัตย์ได้อยู่ในทิพยวิมาน มีความเกษมสำราญ พระเจ้าชัมพูบดีเห็นทั้งหมดแล้ว สิ้นมานะ อธิษฐานต่อพระพุทธองค์ ที่จะอยู่ในศีลธรรม และยึดถือธรรมะในพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง ตอน พระวักกะลิ พระวักกะลิ เกิดในวรรณะพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี ได้ศึกษาจบไตรเพท ท่านเป็นผู้หลงใหลในความสวยงาม และได้บวชในพระพุทธศาสนา เพราะหลงใหลในรูปกายที่งามของพระพุทธองค์ และใคร่จะอยู่ใกล้พระพุทธองค์ตลอดเวลา พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนให้เลิกละการดูร่างกายอันจะเปื่อย เน่า และชี้ให้มุ่งปฏิบัติธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสบอกพระวักกะลิว่า วักกะลิ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเท่ากับได้เห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคต ผู้นั้นเท่ากับได้เห็นธรรม แต่พระวักกะลิก็ยังติดตามอยู่ใกล้พระพุทธองค์ตลอดเวลาอีก พระพุทธองค์จึงตรัสขับไล่พระวักกะลิน้อยใจ ออกจากวัดเชตวัน ไปที่ภูเขา หมายจะกระโดดเขาตาย พระพุทธองค์จึงไปปรากฏให้เห็นและร้องเรียกเตือน พระวักกะลิรู้สึกดีใจที่พระพุทธองค์ตามมาสอน ก็ซึ้งใจ ศึกษาธรรมะเจริญวิปัสสนา จนกระจ่างในธรรม ได้บรรลุมรรคผลขั้นอรหัตผล พระวักกะลินี้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะด้านหลุดพ้นด้วยศรัทธา ตอน พระยโสชะ พระยโสชะเป็นหัวหน้าชาวประมง มีบริวารชาวประมง 500 คน ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำอจิรวดี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ที่ไหลผ่านแคว้นโกศล ต่อมามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ได้นำบริวารชาวประมงทั้ง500บวชเป็นภิกษุ บวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา วันหนึ่ง พระย โสชะและพระบริวารเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน พระบริวารของท่านส่งเสียงอื้ออึงด้วยความเคยชินแต่ครั้งเป็นฆราวาส พระพุทธองค์ทรงตำหนิ และขับไล่ให้ออกจากวัดเชตวัน พระยโสชะรู้สึกสลดใจจึงพาบริวารออกเดินทางไปแคว้นวัชชี แล้วปลูกกระท่อมริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาเป็นที่พัก พระยโสชะและพระบริวารทั้ง500มุ่งมั่นบำเพ็ญธรรมะจนได้บรรลุอรหัตผลทั้งหมดในพรรษานั้นเอง ตอนพระสาคตะ พระสาคตะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ในกรุงสาวัตถี ต่อมาท่านได้บวชในพุทธศาสนา และบำเพ็ญสมถกรรมฐาน จนได้บรรลุสมาบัติ 8 และมีความชำนาญด้านเตโชสมาบัติ ที่ท่าเรืออัมพะในหมู่บ้านภัททวติกะมีอาสมของชฎิลหมู่หนึ่ง ชฎิลหมู่นี้นับถือพญานาค พญานาคนี้มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกตามปรารถนา ซึ่งทำให้ชาวบ้านท่าเรืออัมพะเดือดร้อน พระพุทธองค์จึงส่งพระสาคตะ ไปปราบพญานาค พระสาคตะไปนั่งขัดสมาธิใกล้ที่อยู่ของ พญานาค พญานาคโกรธพ่นควันพิษใส่พระสาคตะ พระสาคตะเข้าเตโชสมาบัติ อธิษฐานว่าให้บังเกิดเป็นควันพิษ กลบควันพิษของพญานาค ในที่สุดพญานาคขอยอมแพ้ และไม่แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เป็นที่เดือดร้อนของชาวบ้านอีก เมื่อพระสาคตะกลับเมืองโกสัมพี หลังจากปราบพญานาค ชาวเมืองโกสัมพีต้อนรับพระสาคตะเช่นเดียวกับต้อนรับวีรบุรุษ และได้เตรียมสุราถวายให้ดื่ม พระสาคตะดื่มสุราจนเมาหมดสติ นอนพับ หลังข้างกองขยะริมทาง พระพุทธองค์เสด็จผ่านก็ให้พระช่วยกันหามท่านกลับวัด และพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามพระดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อพระสาคตะส่างเมาแล้ว เกิดความสลดใจและตั้งหน้าศึกษาธรรม จนสำเร็จมรรคผลได้ขั้นอรหัตผล พระสาคตะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะด้านเข้าเตโชสมาบัติ ตอน พระปิลินทวัชชะ พระปิลินทวัชชะ เกิดในวรรณะพราหมณ์ เชื้อสายอัชชโคตร ในกรุงสาวัตถี มีชื่อว่าปิลินทะ เมื่อศึกษาไตรเพทจบแล้ว ท่านเกิดความสลดใจในการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ จึงออกบวชเป็นปริพาชก ระหว่างที่เป็นปริพาชกได้ศึกษาวิชาจุลคันธาระจนสำเร็จสามารถเหาะได้และรู้ใจผู้อื่น วิชาจุลคันธาระทำให้ท่านมีชื่อเสียง เป็นที่นิยมนับถือในกรุงราชคฤห์ เมื่อพระพุทธศาสนาแพร่มาถึงกรุงราชคฤห์ทำให้วิชาจุลคันธาระของพระปิลินทวัชชะเสื่อม ท่านไม่สามารถเหาะและรู้ใจผู้อื่นเหมือนแต่ก่อน อาจารย์ผู้สอนเคยบอก พระปิลินทวัชชะว่า ถ้าวิชามหาคันธาระอยู่ที่ใด วิชาจุลคันธาระจะไม่สัมฤทธิ์ผลในที่นั้น พระปิลินทวัชชะจึงไปขอเรียนวิชามหาคันธาระจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์รับจะสอนให้แต่ให้บวชก่อน แล้วพระพุทธองค์ทรงสอนวิชามหาคันธาระโดยประทานกรรมฐานที่เหมาะแก่อุปนิสัย ท่านศึกษาวิชามหาคันธาระจนบรรลุมรรคผลสำเร็จอรหัตผล อันทำให้หยุดการดิ้นรน ขวนขวายเพื่อลาภสักการะดังแต่ก่อน พระปิลินทวัชชะเมื่อบรรลุอรหัตผลแล้ว ได้สอนธรรมะให้แก่พวกเทวดาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นประจำ เทวดาเหล่านี้คุ้นเคยกับพระปิลินทวัชชะเมื่อยังเป็นมนุษย์ กล่าวกันว่า ในชาติก่อน พระปิลินทวัจฉะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สอนธรรมให้พสกนิกรอยู่ในศีลธรรม พสกนิกรเหล่านั้นไปบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระเจ้าปิลินทวัจฉะมาเกิดในชาตินี้ และบรรลุอรหัตผล เทวดาจำได้จึงมาหาด้วยความคุ้นเคย และความเลื่อมใส พระปิลินทวัจฉะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นยอดแห่งภิกษุอันเป็นที่รักของเทวดา พระปิลินทวัจฉะมีนิสัยพูดจาโผงผาง เวลาที่พูดกับผู้ที่ต่ำกว่าหรือเสมอ มักจะจบลงท้ายว่า วสลิ เสมอ แต่ความจริงแล้วจิตใจท่านโอบอ้อมอารี เข้าทำนองปากร้ายใจดี ตอน พระวังคีสะ พระวังคีสะ เกิดในวรรณะพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี เมื่อศึกษาไตรเพทจบแล้ว ได้ศึกษาศีสมนต์ มนต์ที่ทำให้รู้ว่าคนตายไปเกิดที่ใด ด้วยการเคาะกะโหลกศีรษะ ท่านมีความชำนาญในมนต์นี้มาก ทำให้ได้ลาภสักการะและเป็นที่เคารพนับถือ เมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามา เป็นที่แพร่หลายในกรุงสาวัตถี ลูกศิษย์ของพระวังคีสะ ต้องการจะลบล้างพระพุทธศาสนา จึงไปท้าให้พระพุทธองค์ประลองวิชากับพระวังคีสะ พระพุทธองค์รับคำท้า แล้วนำกะโหลกศีรษะคนตาย5 คน ถือกะโหลกคนตายที่ไปเกิดในนรก กะโหลกคนตายที่ไปเกิดเป็นสัตว์ กะโหลกคนตายที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ กะโหลกคนตายที่ไปเกิดเป็นเทวดา และกะโหลกของพระอรหันต์ พระวังคีสะเมื่อเคาะกะโหลกคนตายทั้งสี่ก็สามารถบอกได้ถูกต้อง แต่พอถึงกะโหลกพระอรหันต์ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไปเกิดณที่ใด จึงรู้สึกอับอาย พระพุทธองค์จึงบอกว่า ผู้ที่สิ้นกิเลสอาสวะแล้ว ไปเป็นพระอรหันต์ พระวังคีสะจึงสนใจจะเรียนวิชาให้รู้ที่เกิดของพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงให้บวชก่อน แล้วทรงสอนกรรมฐานให้เหมาะกับอุปนิสัย พระวังคีสะปฏิบัติธรรมด้วยความเพียรจนบรรลุอรหัตผล พระวังคีสะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะด้านปฏิภาณกวี ตอน พระมหาโกธิตะ พระมหาโกธิตะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี พราหมณ์บิดาของท่านเป็นผู้มีชื่อเสียง และเป็นผู้มีความถือตัวจัดเรื่องชาติกำเนิด พระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรดพราหมณ์บิดาจนคลายทิฏฐิมานะ และประกาศตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา พระมหาโกธิตะเห็นบิดาเปลี่ยนศาสนา มานับถือพุทธศาสนา ก็เกิดศรัทธามาขอบวชกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงบวชให้ และมอบหมายให้สารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ และให้พระมหาโมคคัลลานะเป็นพระอาจารย์ พระมหาโกธิตะ ศึกษาธรรมด้วยความเพียร จนบรรลุอรหัตผล หลังจากบรรลุอรหัตผลแล้ว บังเกิดความสุขใจ อย่างที่ไม่เคยเป็น แต่ก่อนเลย พระมหาโกธิตะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่า เป็นเอตทัคคะด้านแตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ ตอน พระโสภิตะ พระโสภิตะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี เมื่อได้ศึกษาไตรเพทจบแล้ว ได้มาขอเข้าบวช ในพระพุทธศาสนา เล่ากันว่า ในชาติก่อนในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ พระโสภิตะ เกิดเป็นกุลบุตรคหบดี ผู้มั่งคั่ง ในเมืองหงสาวดี วันหนึ่งเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมชาวเมือง เพื่อฟังธรรม เห็นพระพุทธเจ้าทรงตั้งพระสาวกรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ด้านระลึกชาติ กุลบุตรนั้นก็เกิดศรัทธา ปรารถนาจะเป็นเช่นนั้น เมื่อกุลบุตรนั้นมาเกิดเป็นพระโสภิตะในชาตินี้ เมื่อบวชในพุทธศาสนา ก็ได้พากเพียรปฏิบัติธรรมจนบรรลุอรหัตผล และมีความสามารถพิเศษ ระลึกชาติได้ พระโสภิตะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะด้านการระลึกชาติ